ขึ้นได้เนี่ยครับเข้ามาจี้แล้ว
ชิเคน จุด
คุณถ่ายเยอะเนี่ยปวดเข่าแล้ว
มาเลย วันนี้เรามาถ่ายอะไรพี่เอ้ย
ถ่ายรถแข่งครับ วันนี้มา
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย โอ้ไม่ไหวครับหิวน้ำจัด
ต้องเบี่ยงเบี่ยง ต้องเบี่ยงทางนี้อ่าโอเค นี่มัน มันนิ่งอ่ะ
ถ้าไม่นิ่งมันต้องมีอะไรเพิ่ม
สี
ท่าทางเพิ่มไหม
ใช่เนี่ยเนี่ยมีแน่จังหวะคน
ถ้าเสย เอาฟ้าอย่างเงี้ย
อืม ถ้าเสยมันจะมันจะเก็บอีกแบบนึง แต่เมื่อกี้ มัน
หรือว่าถ่ายตรงๆเนี่ย เพราะ เพราะตรงๆมันเห็นได้ไกลกว่า
มันมันมีระยะของมันอยู่แล้วมันมีระยะตรงไกลของมันอยู่แล้วถ้าสมมติว่าถ่ายระดับเพราะว่ามันมีระดับสูงของมันอยู่แล้ว
ผมเห็นมันแซงตรงนั้นอ่ะในโค้งอ่ะ
นั่นแหละมันต้องมั่นใจแล้วก็
ลุกไป
ที่มาที่ไปคือเห็นระยะไกลแหละแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยก็เลยลองดู
สวย
บวกกับเมฆตรงนี้บวก มันมีเส้นเส้นทุกอย่าง Street Stuff Sony เนี่ย Street Stuff Sony ของแท้เลย ครบเลย
ไปแล้วยัง
ใช่เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วโอ้อย่างนี้ได้ได้กำไรมากำไรคือ 小姑娘过来抢抢枪是要扫轮胎，你这抢的要。
นี่ดูมุมนี้ครับ อ่าเผื่อใช้บริการนะครับ ตรงขอบขอบข้างขวาเนี่ย อ่า ยาว
เป็นไงบ้างพี่อุ๋ย
เหนื่อยดีครับ สนุกดี
หนุกปะ
สนุกสนุกนะถือว่า ถือว่า ตอนแรกคิดว่ามันจะยากกว่านี้ ไม่ใช่ยากกว่านี้หมายถึงว่าแบบมันน่าจะแบบเราทำทำไม่ได้อะเออแต่สุดท้ายก็
ทำไม่ได้ เออ
มันเขาเรียกอะไรใช้เวลากับมัน
อืม
เออ ค่อยๆค่อยๆหามุมค่อยๆอะไรไป
ค่อยๆดูว่าตรงไหนมันดี
เออใช่ บวกกับกล้องดีด้วยแหละต้องบอกว่า
กล้องมันดีฮะ
กล้องมัน
อ่าดูหน่อยดูหน่อย
กล้องมันดี
เอ้ย
เปลี่ยน เช้าเช้าอีกตัวบ่ายอีกตัวหนึ่ง
แล้วไปไหนเนี่ย
เหมือนกับไหม
เดินวนรอบเหรอ
วนรอบรอบวนรอบวนรอบไปดู
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ถือว่าเป็นสุดท้ายแล้วทีสาม
ไม่หมายถึงเราเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วนะ
อ๋อพอแล้วไม่เราไม่ไม่เหี้ยไม่เดินแล้วสัตว์เหนื่อยโคตรเหนื่อยเลย
แต่คนเขาก็มาแบบล้อมแหลมเนาะ
เออ
มันต้องไปแบบตามมุมอ่ะ
ก็มุมมุมดังอย่างเดียว มุมมหาชนอ่ะเนาะที่ที่เขาจัดอัฒจันทร์ไว้ด้วยแหละส่วนใหญ่อ่ะมันอย่างนี้คนมันก็ไม่อยากดูเพราะว่ามัน
อืม อืม มันติดตะแกรง
เออมันเออ
มุมมันแคบด้วยไหม
ใช่
อืม
ต้องแจกถ้วยให้กับอันดับที่ห้าครับ ไม่งั้นคุณกระจรแหมอุตส่าห์ได้แล้วนะ ต้องมาต้องมา มาเลย
รู้สึกว่าสนุกดีอะไรเงี้ย
อืมทำไม
สนุกสนุกเพราะว่าจริงๆไม่ได้แค่แบบว่าตั้งใจจะถ่ายแค่อะไรอะถ่ายรถแข่งก็ถ่ายแค่รถแข่งอะไรเงี้ยแต่นี่คือได้เรามีโอกาสได้ได้เดินไปดูทีมงานนะได้ดูเห็นการทำงานได้เห็นบรรยากาศทุกอย่างอะไรเงี้ยแม้กระทั่งตัวคนดูสถานที่อะไรความ
อืม อืม
enjoy ทุกอย่างเงี้ย
เราไม่คิดว่าเราจะได้เดินเข้าไปด้วยแหละ
อ่าใช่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 ปกติคือเราก็จะมีถูกถูกล็อกเนาะล็อกว่าได้แค่นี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 ้
เออ ใช่เหมือนไปบางงานที่แบบอยู่ตรงนี้นะ
แต่ เออเออแต่
ห้ามเดินนะอะไร
อันนั้นอันนั้นมันก็เป็นเรื่องกฎของเขาแต่ที่นี่แบบเออดีในความที่แบบว่าเราสามารถถ่ายตรงไหนก็ได้เดินตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ย
เออ มันเดินไปได้ อืม
มันเลยสะดวกกับทำให้เรา เออได้เห็นเยอะ
มันใกล้อ่ะ
เออแต่เราก็เลือกที่จะถ่ายเนาะ ไม่ได้ถ่ายทุกอย่างหรือเปล่าวะ
เลือกที่จะถ่ายเพราะว่า ถ่ายไม่ได้
<laughs> เลือกที่จะถ่ายเพราะว่าไอ้ยังไม่รู้จะถ่ายอะไรวะ
<laughs> เออ
ถ่ายแม่งตรงๆเนี่ยแหละง่ายๆเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยมันก็ได้เก็บแหละ เก็บ
เออ
เก็บว่า จะบอกว่าไงก็ก็ได้ถ่ายเก็บเอาไว้อ่ะ
ให้เห็นว่ามันเป็นงานแบบไหนนะ
เออ
เออแบบมันเคยมีงานแบบนี้จัดอยู่ใน ที่นี่เอออะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่
อืม
ตอนแรกเอ้ยฝนตกเหรอ
ใช่ฝนตก ตกตอนเลิกงาน
ดีแล้ว
อืม
ฝนราชการ
พรุ่งนี้ก็ทำงาน
อ่า
เออนั่นแหละมันก็เหมือนกับอะไรนะ แต่ละที่ที่ไปได้ได้ไปถ่ายสมมติก็เหมือนเมื่อกี้ที่พูดว่าไปถ่ายมวยฮะ
อืม
ถ้าเราถ้าเราได้แบบว่าได้ถ่ายได้เห็นได้เห็นดีกว่าไม่ต้องได้ถ่ายหรอกเอาแค่แบบว่าเราได้เห็นความเป็นมาเป็นไปอะ
เราได้ไปอยู่ในเออ
ตั้งแต่ซ้อม เราได้อยู่ในทุกๆช่วงเวลาที่ ก่อนที่มันจะถึงปลายทางอ่ะ
ผมว่า อืม ผมว่าที่สำคัญมันอยู่ที่ตรงจุดจุดตรงที่ ถ้าเราเป็นคนทั่วไปมันคือ คือเป็นผู้ชมอ่ะ
อืม
แต่เราโชคดีที่เราได้เดินแล้วเราไปได้ไปใกล้ไป ไปเห็น
อันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าการที่ได้เห็นที่มาที่ไปของของของสถานที่ของ
งาน
ของงานหรือของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เรา เข้าใจ
ว่า
เข้าใจ ใน วัฒนธรรมนั้นๆมากขึ้น ได้เข้าใจในถึงสิ่งของนั้นๆมากขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่ามากมากกว่าปกติอะ มากกว่าปกติเพราะเราอย่างเช่นอย่างที่มาที่ไปอย่างเช่นพวกวัดอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆนะวัดเนาะ
อืม อืม
วัดเนี่ยในวัดเนี่ยมันก็จะมีศิลปะ ต่างๆนานาเนาะ
อืม
มันก็ถ้าเรารู้ว่าแบบอ่ะพระพุทธรูปเนี่ยพระพระประธานเนี่ย
อืม
เออแบบ เป็นรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยเราก็จะได้รู้ได้ว่าอ่ะอันเนี้ยเกิดในยุคสมัยไหน
อืม
เบื้องต้นเบื้องต้นนะเบื้องต้นนะเราก็จะมีความรู้นิดนึงว่า
อืม
เออทำให้ได้เข้าใจว่าอ๋อยุคสมัยนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยสมมุติว่าเอ้ยพระที่นี่พระประธานองค์นี้แบบ เออแบบสวยอ่อนช้อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะน่าจะเป็นสุโขทัยแหละอ่ะสุโขทัยแล้วทำไมแบบเอ้ยทำไมยังอยู่รอดได้ถึงอะไรอย่างนี้
อืม อืม
เออมันก็ได้เห็นที่มาที่ไปเออเราก็เข้าใจมัน
กำลังดูรถว่ามันจะไปได้ไงวะไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
มอไซค์เนี่ย
อ๋อไปได้ดิ
อืม
เรามันเอามันเอา ดันไว้
อืม
<laughs> มึงเพราะเพราะว่ามึงอัดกล้องไง
เออ
กูก็ต้องเซ็นเซอร์ <laughs> ถ้ามึงไม่อัดกล้องกูจะพูด
<laughs> นี่ก็ต้องบอกว่า ตูดดันไว้อย่างงี้ <laughs> มันเอาตูดดันไว้
เออ เออ แม่ง แม่งใหญ่มากนะแม่งเอาประคองไว้ได้ด้วย
โอ้ อะไรใหญ่กองใหญ่
เออไม่ใช่ขามันใหญ่
อ๋อ
เราเราเนี่ยยังไม่หลุดจากจากที่จอดรถเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย แต่เออก็นั่นแหละดีก็ก็ยังดีนะที่ได้มาแบบเนี้ยสนุกดี
อืม
รูป
ไม่ผมแค่
รูปไม่ไม่ไม่ได้ด้วยแหละ
แค่คิดว่าตอนแรกความกังวลแล้วกันความไม่เคยอ่ะก็ไม่รู้ว่านึกภาพไม่ออกว่าจะจัดการกับการถ่ายตัวเองได้ยังไงบ้างนึกภาพไม่ออกอะนะ
เออไม่เคย
มันก็เลยทำให้มันก็เลยทำให้กังวลนิดนึง
ไม่เคยถ่ายอ่ะ ไม่รู้เออ
เออ
ไม่รู้ position ตัวเองอะว่าจะอยู่ตรงไหนอ่ะแล้วก็ไม่รู้อีกว่าเลนส์ที่เราได้อ่ะเราที่เราถือเนี่ยมันมันจะ
เออ อืม ได้แค่ไหน
ได้แค่ไหนอ่ะเออซึ่งเอาจริงก็ไม่พอนะระยะที่ได้มาเนี่ย
ไม่พออยู่แล้วพี่อ่ะ
เออพี่ของพี่
ผมเจ็ดสิบยังไม่พอเลย
เออของพี่ไม่พออยู่แล้ว
แต่ก็เธอถามว่าได้ใช้ไหม
ก็
ก็ไม่ได้ใช้
ก็
บ่อย
เออ
ได้ใช้แค่ตอนขึ้นขึ้นอะไรวะ
เออขึ้นแรมป์
เออ
ขึ้นขึ้นห้าง <laughs> มันเรียกอะไรกันแน่วะ
เล่นไอ้ห้านนะหน้าห้าน
ห้างห้างหน้าหน้าห้างนั่นมัน
อะไร หน้าห้านหมอลำ
เหี้ยนั่นมันลำวงเลยฮะ
<laughs> เออ
เออ
เออนั่นแหละ
ห้างร้านอ่ะมันคือห้างร้านมันคือห้างร้าน
เออ ก็คือได้ได้ใช้กันตอนขึ้นนั่นแหละ
เออ
แล้วส่วนใหญ่ก็ไปใช้ยี่สิบสี่กับสามห้าที่เก็บ
ก็ถ่ายปกติเออถ่ายบรรยากาศอะเนาะมันทำอะไรมันถ่ายได้แค่บรรยากาศอ่ะมันเอายี่สิบสี่ไปถ่าย
อืม อืม
<laughs> ไปถ่ายรถอย่างไม่ได้อ่ะเออ
อุ้ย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 
<laughs> อะไร